ขอเจริญพร พุทธบริษัททั้งหลาย ที่มีจิตใจในบวรพุทธศาสนาด้วยธรรมะ วันนี้อาตมาภาพ พระชัยยศโชตโกรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดเณรน้อย เลขานุการเจ้าคณะตำบล ดินทอง จะได้บรรยายธรรมะ ในเรื่องของชาดก ให้กับญาติโยมผู้มีจิตใจ ที่จะใฝ่รู้ในเรื่องของธรรมะ เพื่อนำไปใช้ในเรื่องของการดำเนินชีวิต ประจำวัน ของเรา เพราะว่าในชีวิตประจำวันของเรานั้น โลกมีการเปลี่ยนแปลงวิวัฒนาการ อยู่ตลอดเวลา บุคคลใดที่รู้จักเอานำธรรมะ มาใช้ในชีวิตประจำวันแล้ว บุคคลนั้นย่อมอยู่ในโลกนี้ได้ด้วยความสุขความเจริญ ได้ด้วยความปราศจากทุกข์ เพราะหลักธรรมะนั้น จะเน้นให้คนในเดินทางในเรื่องของการเดินทางสายกลาง ในเรื่องของการพอเพียง ก็คือพออยู่พอใช้พอกินพอประมาณ แต่ถ้าเรานำหลัก ในพระพุทธศาสนามาใช้ในเรื่องของชาดกมาใช้แล้ว ในเรื่องของการฟัง ธรรมะในเรื่องของการฟังชาดกนั้น ในพระพุทธศาสนาญาติโยมก็จะได้รับความรู้ ได้รับสาระในการดำเนินชีวิตประจำวัน เพื่อไปใช้ได้รับความรู้เก็บความรู้ต่างๆ ที่ญาติโยมดูแล้ว มีการคิดตามฉะนั้น วันนี้อาตมาภาพได้มีนิทานชาดก ให้กับญาติโยม ได้ดูได้ชมแล้วก็จะได้เก็บเกี่ยวความรู้เก็บเกี่ยวข้อคิดคติธรรมะต่างๆในนิทานชาดกเรื่องนี้ ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็เดี๋ยวจะได้กลับมาพบกับ อาตมาในช่วงต่อไป
ชาดก500 ชาติ สมุททชาดก ชาดกว่าด้วยสมุทรสาคร ครั้งเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณเชตวันมหาวิหารทรงเอ่ยถึงภิกษุอุปนันทะซึ่งเป็นภิกษุเชื้อสายศากยวงศ์รูปหนึ่งว่าเป็นผู้มีนิสัยมักมากในอาหารขบฉันมีจิตโลภในจีวรและของใช้
มีแต่ผ้าเนื้อดีทั้งนั้น ข้าวของก็มากมายคงใช้ได้หลายเดือนสบายๆ
ภิกษุผู้นี้เมื่อบวชเป็นภิกษุแล้วยังประพฤติตนเป็นหนี้ก้อนข้าวของชาวบ้านอยู่ เมื่อถึงเวลาเข้าพรรษาพระภิกษุรูปอื่นๆจำพรรษาอยู่ในพระนครสาวัตถีแต่ภิกษุอุปนันทะมักเที่ยวไปในอาวาสต่างๆเพื่อหวังได้บริขารกลับมาโดยอ้างถึงความเป็นอริยวงศ์ให้ภิกษุทั้งหลายมักน้อยสันโดษสละบริขารที่เกินจำเป็นออกแล้วตนก็นำเอามาเป็นของตนทั้งหมด
ท่านภิกษุเราเป็นผู้หลุดแล้วซึ่งกิเลสแต่ยายท่านจึงมีจีวรมากมายนักล่ะ
อ๋อจีวรนั่นน่ะมีผู้ให้มาอันตัวกระผมนี้ก็ใช้อยู่ไม่กี่ผืนท่านแบ่งเอาไปใช้บ้างเถิด
ผ้างามๆทั้งนั้นน่าจะสบายอันนี้ก็นุ่มอันนั้นก็งาม ท่านภิกษุท่านออกบวชเพื่อหวังสิ่งใดเหรอ
ผมหวังที่จะตัดขาดจากกิเลสและบรรลุธรรม
ถ้าอย่างนั้นบริขารมากมายเหล่านั้นท่านจะมีไว้ทำอะไรหรือ ยายถึงไม่สละกิเลสเพื่อให้เกิดมรรคผลเล่า
ขอบคุณท่านที่ช่วยตักเตือน ผมไม่ควรจะมีบริขารมากมายจริงๆ ท่านช่วยแบ่งไปใช้บ้างได้ไหม
ได้ข้าวของเครื่องใช้อีกตั้งเยอะแน่อันนี้ก็น่าใช้มีของอย่างนี้นี่สบายเลยเรา
เมื่อพระอุปนันทะประพฤติเช่นนี้หลายครั้งเข้าก็กลายเป็นหัวข้อสนทนาของภิกษุรูปอื่นๆ
ท่านทั้งหลายภิกษุอุปนันทสากยบุตรนั้นประพฤติตนเป็นผู้มักมากอย่างยิ่งแต่บอกสอนผู้อื่นให้มักน้อยแล้วเอาสมณบริขารมาจากที่ต่างๆสะสมไว้มากมายไม่เป็นที่น่าศรัทธาเลื่อมใสเลย
ใช่ใช่ ในกุฏิของภิกษุอุปนันทะเก็บบริขารต่างๆไว้ตั้งมากมาย ทั้งจีวรและข้าวของเครื่องใช้
เมื่อพระศาสดาทรงทราบเรื่องที่หมู่ภิกษุสนทนากันแล้วจึงตรัสติเตียนขึ้นมาว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอุปนันทะกล่าวถึงอริยวงศ์แก่ผู้อื่นแต่ตนกลับกระทำการมักมากอันไม่สมควรเลยทั้งที่จริงตนควรจะต้องเป็นผู้มักน้อยก่อนแล้วค่อยกล่าวสอนอริยวงศ์แก่ผู้อื่นภายหลังเพราะบุคคลควรตั้งตนไว้ในคุณอันสมควรก่อนแล้วค่อยพร่ำสอนผู้อื่นในภายหลังจะไม่เศร้าหมองแต่อุปนันทะนี้มิใช่เป็นผู้มักมากในบัดนี้เท่านั้นแม้ในกาลก่อนก็โลภมากหวังได้มหาสมุทรทั้งหมดไว้เป็นของตนมาแล้ว เมื่อกล่าวจบแล้วพระองค์จึงทรงตรัสเล่าสมุททชาดกดังนี้ณท้องทะเลอันกว้างใหญ่เหล่าฝูงสัตว์มากมายต่างดำรงชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างปกติสุขทั้งฝูงนกกาและปลาที่อาศัยอยู่ใต้ทะเลสัตว์ทุกตัวล้วนอาศัยทะเลเป็นแหล่งอาหารและที่อยู่อาศัย ในครั้งนั้นมีนกกาน้ำตัวหนึ่งอาศัยแหล่งน้ำทะเลเป็นที่อยู่และหาอาหารเช่นกัน
โอ้ยโอ้ยหิวแล้วนะเนี่ย โอ้ยหาปลากินสักตัวดีกว่าวันเนี้ย
เหล่าฝูงปลาก็อาศัยอยู่ในทะเลร่วมกันยังมีความสุข ฝูงนกที่อาศัยบนเกาะกลางทะเลก็อาศัยทะเลเป็นน้ำดื่มกินเช่นกัน
หิวน้ำจัง <laughs> น้ำทะเลนี่ชื่นใจจริงๆเลย ดื่มกินเท่าไหร่ก็ไม่มีวันเบื่ออุ้ยอร่อยอร่อยอุ้ยเค็มเค็มอร่อยดี
วันหนึ่งเมื่อนกกาน้ำกำลังดื่มน้ำทะเลอยู่พลันสายตาก็เหลือบไปเห็นนกฝูงอื่นกำลังดื่มกินน้ำทะเลเหมือนมันอยู่เช่นกัน
ฮะนกตัวอื่นๆก็กินน้ำทะเลเหมือนเราด้วยหรือเนี่ยโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วดูสิทั้งกินทั้งเล่นสิ้นเปลืองกันจริงๆเลยโอ้ย ทนไม่ได้กาเห็นแล้วทนไม่ได้
นกกาน้ำรู้สึกตกใจมากที่นกก็กินน้ำทะเลเหมือนกันมันก็ยิ่งวิตกขึ้นไปอีกเมื่อวันหนึ่งมันเห็นฝูงปลาในทะเลก็กินน้ำทะเลเหมือนกัน
โอ้ยถ้าปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไปต้องแย่แน่ๆเลย นกก็กิน ปลาก็กิน อีกหน่อย น้ำทะเลก็หมดกันพอดี น้ำทะเลของฉัน ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องเก็บน้ำนี่ไว้กินคนเดียว ต้องทำอะไรสักอย่างละ
ด้วยความเห็นแก่ตัวเจ้านกกาน้ำก็เริ่มแผนการรักษาน้ำทะเลไว้ให้มันกินตัวเดียว
เจ้านกเอ๋ยเจ้ากำลังทำอะไรกันอยู่ล่ะเนี่ย
อ้าว เจ้ากานี่เอง ข้าก็กำลังกินน้ำอยู่นะสิ ถามมาได้
แล้วทำไมเจ้าถึงได้กินน้ำทะเลสิ้นเปลืองกันนักล่ะทำไมเจ้าไม่ค่อยๆกินกันทีละนิดทีละนิดเพื่อจะได้ประหยัดน้ำไว้ดื่มกินกันนานๆล่ะเฮ้ยหากเจ้ากินสิ้นเปลืองอย่างนี้นะอีกหน่อยน้ำทะเลคงจะหมดแน่ๆเลย
ฮะ จริงๆเหรอ ได้ได้ ต่อไปข้าจะกินอย่างประหยัด
เมื่อเจ้ากาคุยกับนกสำเร็จมันก็คุยกับฝูงปลาและสัตว์อื่นๆที่กินน้ำทะเลไปเรื่อยๆ
ท่านทั้งหลายจงดื่มกินน้ำทะเลเพียงเล็กน้อยเถอะช่วยกันประหยัดน้ำทะเลด้วยนะท่าน
ทำไมต้องประหยัดด้วยล่ะท่านกา ทะเลก็ออกจะกว้างใหญ่ น้ำทะเลก็เยอะแยะ พวกเรากินกันแค่เนี้ย มันคงไม่มีทางหมดไปได้หรอก
นั่นก็เป็นเพราะว่าท่านอยู่แต่ใต้ท้องทะเลไม่รู้อะไรนอกจากพวกท่านแล้วก็ยังมีสัตว์อื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะที่อาศัยดื่มกินน้ำทะเลนี้อยู่และหากสัตว์ทุกตัวคิดเหมือนท่านเนี่ยสักวันหนึ่งเหอะน้ำทะเลก็คงจะหมดกันแน่ๆเลย
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะต่อไปเนี่ยพวกเราจะกินน้ำทะเลอย่างประหยัด
เมื่อคุยกับสัตว์อื่นๆเรียบร้อยแล้วเจ้ากาก็บินสำรวจผลงานของมัน
<laughs> ดีมาก เมื่อทั้งนกทั้งปลากินน้ำทะเลเพียงตัวละนิดเราก็จะเหลือน้ำทะเลไว้กินอย่างมากมายไม่มีวันหมด <laughs> ฉลาดจริงๆเลยเรา <laughs>
เทวดารักษาท้องทะเลอันกว้างใหญ่นั้นได้เห็นพฤติกรรมของเจ้ากาเห็นแก่ตัวทั้งหมดจึงสงสารสัตว์อื่นๆที่ต้องกินน้ำทะเลอย่างประหยัด
เอ๊เจ้ากาบอกให้สัตว์ทั้งหลายกินน้ำอย่างประหยัด แต่ทำไมตัวเองถึงกินให้สิ้นเปลืองกว่าใคร
เมื่อเทวดาเห็นพฤติกรรมของเจ้านกกาน้ำที่ขัดกับคำพูดของมันจึงเกิดความสงสัย
เจ้ากาเอ๋ย ทำไมเจ้าต้องไปเที่ยวร้องเตือนฝูงนกฝูงปลาให้กินน้ำอย่างประหยัดล่ะ เจ้ามีเหตุผลอะไรของเจ้าเหรอ
ท่านเทวดาข้าคือนกกาน้ำผู้กินจุข้าต้องการจะดื่มน้ำทะเลนี้แต่เพียงผู้เดียวถ้าสัตว์ตัวอื่นๆกินกันเยอะๆอย่างเนี้ยข้ากลัวว่าน้ำทะเลจะหมดเสียก่อนข้าจึงร้องห้ามยังไงล่ะท่าน
เทวดาได้ฟังอย่างนั้นก็รู้ว่านกกาน้ำนี้เป็นนกที่เห็นแก่ตัวจึงเตือนสติไปว่า
การคิดอย่างเนี้ยเป็นการเห็นแก่ตัวนะ เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าน้ำทะเลเนี่ยมันจะหมดลำพังตัวเจ้าเองตัวแค่เนี้ยจะดื่มมันหมดเชียวหรือทำไมไม่เผื่อแผ่คนอื่นด้วย
ข้ามั่นใจนะท่านเทวดาว่าสักวันน่ะน้ำทะเลจะต้องหมดแน่ๆข้าจึงต้องให้ทุกตัวดื่มให้น้อยน้ำทะเลจะได้อยู่นานๆข้าจะได้มีน้ำดื่มยังไงล่ะ
ทะเลใหญ่เนี่ยจะลดลงหรือเต็มอยู่เสมอก็ตามไม่อาจมีใครอย่างรู้ได้อันว่าท้องทะเลกว้างใหญ่ใครก็ไม่อาจดื่มให้หมดสิ้นไปได้
เทวดาเมื่อเห็นว่าเจ้ากาไม่ยอมรับเชื่อคำตักเตือนและเห็นแก่ตัวเช่นนี้จึงแปลงร่างเป็นยักษ์ตัวใหญ่แล้วขับไล่นกกาน้ำตัวนั้นให้หนีไปจากท้องทะเล
ไป เจ้าจงไปอยู่ที่อื่นซะ ที่เนี่ยไม่ต้อนรับสัตว์ที่เห็นแก่ตัวอย่างเจ้า ไป
ไอ้จื้อ ยักษ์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 ตัวโตน่ากลัวน่ากลัวโอ้ยโอ้ยน่ากลัวจังเลยเอ้ยยักษ์ยักษ์ยักษ์
เจ้ากาโดนเทวดาแปลงกายเป็นยักษ์ขับไล่มันบินหนีไปและไม่กลับมาที่ท้องทะเลนั้นอีกเลย
เย่เย่เย่ในที่สุดก็ได้กินน้ำเล่นน้ำได้เหมือนเดิมแล้วมีความสุขจังเลย
น้ำทะเลตั้งเยอะแยะ เราเป็นปลาตัวนิดเดียวอ่ะ กินใช้แค่เนี้ยจะหมดไปได้ยังไง <laughs> กินน้ำเยอะๆไปเลยดีกว่า สบายใจ
เมื่อเจ้ากาจากไปแล้วฝูงนกฝูงปลาที่อาศัยอยู่ในทะเลนั้นก็อยู่กันอย่างปกติสุขไม่ต้องกังวลใจอีกต่อไป กาสมุทรในครั้งนั้นกำเนิดเป็นพระอุปนันทะส่วนเทวดาผู้รักษาท้องทะเลเสวยพระชาติเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ก็หลังจาก ที่ญาติโยมได้ ดูในเรื่องของชาดกของ สมุททชาดกแล้ว ญาติโยมก็คงจะได้ ข้อคิดได้หลักธรรม แต่ถ้าเรานำหลัก ในพระพุทธศาสนามาใช้ในเรื่องของชาดกมาใช้แล้ว เราก็จะอยู่ได้ด้วยความพอเพียง อยู่ได้ด้วยความพอประมาณ ก็คือ ไม่คิดมีจิตที่อยากจะได้ เกินตัวก็จะก่อให้เกิดกิเลส ถ้าเราไม่มีกิเลสแล้ว ใจเราก็จะอยู่ได้โดยความสุขความเจริญ ไม่มีสิ่งใดเข้ามารบกวน เพราะคนเรานั้น อยู่ได้ก็เพราะการกำจัดกิเลสออกไปแล้ว ไม่มีความใคร่ที่อยากจะได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมาเป็นของตนเอง ดังนิทานชาดกที่กล่าวถึงในเรื่องของความไม่พอเพียง กล่าวในเรื่องของความไม่พอ อย่างเช่น ในเรื่องของสมุททชาดก สมุททชาดกนั้นก็กล่าวถึงในความไม่พอของพระภิกษุรูปหนึ่ง ที่มีความคิดที่อยากจะได้อัฐบริขารต่างๆของพระรูปอื่น ที่ตนชอบใจ หลังจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องแล้ว ก็ได้เล่าถึงในเรื่องของ พระชาติชาดกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือในเรื่องของสมุททชาติชาดก ให้แก่เราพระภิกษุฟังในเรื่องนั้น ในเรื่องของชาดกในเรื่องนี้ ญาติโยมก็จะได้เห็นถึงในเรื่องของความพอเพียง ความไม่พอความทะเยอทะยาน ที่อยากจะได้ของของคนอื่น มาเป็นของเราเอง ดังนั้นก็จะเกิดความทุกข์ บุคคลที่ ถูกขอ ก็จะเกิดความทุกข์ บุคคลที่ขอแล้ว ไม่ได้ก็จะเกิดความทุกข์ ทั้งสองอย่างนี้ เราก็ล้วนแต่ มีทุกข์ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นผู้ขอ หรือผู้ถูกขอ ถ้าผู้ขอ ไม่มีจริงๆแล้ว คนที่ให้ต้องการจะให้ก็ตั้งใจให้ แต่ถ้าถูกด้วยความโกหกแล้ว คนให้ ก็จะให้โดยการเศร้าหมองบุญก็จะไม่เกิด ฉะนั้นคนเราถ้ารู้จักอยู่ในโลกนี้ด้วยความพอเพียงพอประมาณ ไม่คิดไม่มีจิตอกุศล ในเรื่องของความที่อยากจะใคร่ได้สิ่งของของคนอื่นมาเป็นของตัวเรานั้น ก็จะมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและชีวิต เปรียบเสมือนง่ายๆนะโยมนะ ปัจจุบันนี้ เราเอาดูง่ายๆเหตุการณ์ปัจจุบัน ถ้าทุกคนนี้ มีความพอในพื้นฐานที่ตัวเองมีอยู่ ไม่มีการที่จะต้อง คิด ที่จะต้องใหญ่โตขึ้นกว่าเดิมแล้ว ทุกอย่างก็จะหมุนเวียนไปตามวัฏจักรก็จะมีการเปลี่ยน อย่างเช่นตำแหน่งหน้าที่การงาน ถ้าเราไม่ทะเยอทะยาน ไม่มีความอยาก ในเรื่องของการงานที่มันเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆแล้ว สักวันหนึ่งรุ่นเก่าออกไปเราก็ต้องได้ขึ้นตามธรรมดา แต่ปัจจุบันนี้อาจจะเป็นการถึง การใส่ความให้ร้าย ผู้บังคับบัญชาบ้าง ใส่ความให้ร้ายเพื่อนร่วมงานบ้าง เพื่อจะได้ให้ตนเองนั้นขึ้นมา จึงเกิดปัญหาความขัดแย้งกันเกิดขึ้น นี่คือสาเหตุของการไม่พอ สาเหตุของการเกิดกิเลส อาตมาสังเกต เวลาทุกคนทำบุญนั้น อาตมาจะสอนญาติโยมประจำเลยว่า เวลาขอ ทำบุญนั้น ญาติโยมส่วนใหญ่จะตั้งจิตอธิษฐานว่า สาธุ ขอให้ชาติหน้าข้าพเจ้านั้นเกิดเป็นเศรษฐี เกิดเป็นอยู่ในครอบครัวที่ไม่มีความยากจน อย่างนี้ คือผู้ที่ยังมีกิเลส ก็คือยังอยากกลับมาเวียนว่ายตายเกิดใน วัฏสงสารในวัฏจักรของมันอยู่เหมือนเดิม แต่ถ้าเราลองคิดหันกลับไป อธิษฐานใหม่ว่า สาธุ ขอให้ข้าพเจ้าเข้าถึงนิพพานขอให้พระเจ้าอย่าได้เกิด มา ในวัฏสงสารนี้ในวัฏจักรของการเกิดแก่เจ็บตาย ขอให้เจ้าข้าพเจ้าเฝ้าถึงนิพพาน อย่างนี้แสดงว่าบุคคลเหล่านี้ คือผู้ที่ไม่มีกิเลสแล้ว คือไม่อยากได้ใคร่ดีในสิ่งต่างๆก็จะทำให้ดำเนินชีวิต ได้ด้วยมีความสุขเพราะว่า จะเดินชีวิตด้วยความพอเพียงในเรื่องของการดำเนินชีวิตต่างๆไม่มีการ คิด อิจฉา ริษยา ไม่มีการที่ จะต้องไปใส่ร้ายต้องคิดหาวิธีใส่ร้ายตลอดเพราะบุคคลเหล่านี้ที่มีกิเลสอย่างนี้ อาตมาบอกได้เลยว่าเป็นบุคคลที่ไม่เคยมีความสุขเลย เพราะว่าจะต้องคิด อยู่เสมอว่า หนทางเช่นไรจะทำให้ตนเองมีความสุข หนทางเช่นไรจะทำให้ตนเองนั้นไม่เกิดทุกข์ หนทางเช่นไรนั้นที่จะทำให้ตนเองนั้น ได้แต่ประโยชน์เข้ามาหาตัวอย่างเดียวเท่านั้น อย่างนี้ จึงทำให้เกิดทุกข์ ในชีวิตตัวเองประจำวันนั้นได้ ต่อไป ดังนั้น ในที่อาตมายกในเรื่องของชาดกในเรื่องของ สมุทชาดกให้ญาติโยมได้ฟังนั้น ก็คือหมายความว่าให้ญาติโยมรู้จักประมาณตนเองในการใช้ของสิ่งต่างๆรู้ ในเรื่องของการปฏิบัติตน ก็คือ ในเรื่องของการ ปฏิบัติการใช้ชีวิตประจำวันด้วยความพอ ในสิ่งของที่ตนเองมีอยู่ ใช้ในสิ่งของที่จำเป็นใช้เท่านั้น บางคนอาจจะบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง จำเป็นทั้งหมด แต่อาตมาบอกได้เลยว่าคนเรานั้น จำเป็นบางสิ่งบางอย่างเท่านั้น อย่างคนในกรุงเทพนั้น อาจจะจำเป็นในเรื่องของสิ่งต่างๆวัตถุสิ่งของ นั่นก็คือเขาหมุนไปตาม โลกาวิวัฒน์ก็คือหมุนไปตามโลก โลกมีอันนู้นมีอันนี้ คนเหล่านั้นก็ต้องแสวงหาให้ได้ เพื่อจะได้เป็นการแข่งขัน ส่วนคนชาวชนบทนั้น สิ่งที่ต้องการก็คือความสุข ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่กันแบบครอบครัวใหญ่ ก็คือมีอะไรแบ่งกันกินแบ่งกันใช้ อย่างนี้ ก็จะมีความสุข เราลองหันหน้าเข้ามาคุยกันว่า บ้านฉันมีสิ่งนี้บ้านคุณมีสิ่งนั้น เราเอามาแลกเปลี่ยนกันใช้ได้ไหม อย่างนี้ ดีกว่าที่จะไปขอนะโยมนะ เพราะว่าถ้าเราไปขอแล้ว คนถูกขอเขาก็เกิดทุกข์ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเขายังต้องใช้ ยังต้อง นำไปปฏิบัติกันอยู่ ดังนั้น วันนี้ ในเรื่องของ สมุทชาติชาดกนั้น ก็บอกสอนให้ญาติโยมได้รู้ในเรื่องของการประพฤติในเรื่องของการขอ ในเรื่องของการดำเนินชีวิต ก็คือในเมื่อเรารู้จักการดำเนินชีวิตมีความสุขแล้ว ก็สรุปง่ายๆเลยว่า ในเรื่องของ สมุทชาดกนั้น ก็คือกล่าวในเรื่องของการดำเนินชีวิตโดยความพอเพียง ก็คือสรุปแล้วให้โยมได้รับรู้ ในเรื่องของความพอเพียงของตนเอง ควรจะพอเพียงในเรื่องของการดำเนินชีวิตพอเพียงในเรื่องของการใช้ชีวิต พอเพียงในเรื่องของการอยู่ร่วมกัน อย่างมีความสุข ฉะนั้น วันนี้ อาตมาภาพได้บรรยายในเรื่องของชาดกให้ญาติโยมได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้ว ก็ขอให้ญาติโยมทุกคนนั้น ได้นำสิ่งนี้ ไปใช้ในชีวิตประจำวัน เปรียบเสมือนกับเรา ได้เก็บผลไม้ ผลไม้ลูกไหนสุกลูกไหนดี ญาติโยมก็จะได้เก็บไปกินแต่ ลูกไหน ที่มันเน่ามันเสียเสียแล้ว ญาติโยมก็เอาวางทิ้งมันไป อย่างนี้ก็เหมือนเก็บกับการฟังธรรมะ ธรรมะข้อไหนดีข้อไหนน่าฟังแล้ว เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ก็ขอให้ญาติโยมนำสิ่งนั้นไปใช้ ธรรมะข้อไหนไม่ดีข้อไหนไม่ ควรแล้วก็ขอให้วางลงไว้ ตรงนี้ สุดท้ายนี้ อาตมาภาพก็ขออำนวยอวยพรขอให้ญาติโยมทุกคนนั้น จงมีอายุวรรณะ สุขะพละ ปฏิทานธนสารสมบัติสมดังใจปรารถนา คิดสิ่งใดก็สมดังใจปรารถนาที่อยู่ในธรรม ขอให้ญาติโยมนั้นอย่าได้มีโรคภัยมาบีฑาเบียดเบียน มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานด้วยการดำเนินชีวิตด้วยธรรมะด้วยกันทุกท่านทุกประการเทอญ